HR-V รถเก๋งน่าใช้ยกระดับฐานะตัวเองครับผมนะครับ แต่ก่อนแพงแสนแพงมาวันนี้พนักงานเงินเดือนหรือว่าลูกจ้างรายวันซื้อได้ผ่อน เจ็ดพัน ฟรีดาวน์บัตรใบเดียวครับผม มาจ้าสวัสดีครับ สวัสดีท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดีแล้วก็ซุ่มสุภาพสตรีหน้าตาสวยครับพ่อกับเสี่ยยะมือนี่ผู้ใดเป็นแม่บ้าน ผู้ใดเป็นผู้บังบาวหนุ่มสาวออฟฟิศอยากได้รถเก๋งยกระดับฐานะเจ้าของให้มี แบบกิมมิกกิมมิกให้เบิ่งแบบ โอ้หรูหราประมาณเนี้ยเอาไปตัวนี้เลย HR-V ผ่อน เจ็ดพัน นะแม็กลมควันดำโอ้ยโคตรงามเลย เลขไมล์เจ็ดหมื่นโลพี่น้อง ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นโลพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ช่ำๆออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียว ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนส่งฟรีหอดหน้าบ้านอ้วนชุดเบาะหนังรอบคันอีกต่างหากครับ นะพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพรับเงินสดออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์บัตรไปเดียวครับนะโอ้ยงามแห้ง เกิดมาบ่เคยพ้อรถอีหยังมันงามได้ปานนี้ มักปะ
มาครับ
มักมักกับปัญจาครับ เบิ้งของเครื่อง สวยไหมครับ
สวยเลยครับ
จ้า เครื่องเดิมๆครับ หัวนงหัวน็อตรองแก้มฝากระโปรงเดิมหมด ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรใบเดียว ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน วิธีการจองง่ายๆ add ไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามา เดี๋ยวที่เหลือเสี่ยยะจัดให้ แชร์ไปครับพี่น้อง แจ๋ว